ของเล่นที่กำลังอินเทรนด์ที่สุดตอนนี้คือ
ไดโนเสาร์
เพราะว่าหนังกำลังมานะจ๊ะ เด็กคนไหนไปดูในโรงออกมาแล้วอินก็มาเจอของเล่นอย่างนี้นะจ๊ะซื้อไปสะสมได้จะอินเพิ่ม
โอ้
ตัวนี้คืออะไรหลังหนาม
อื
เนี่ยตัวนี้คืออะไร
ม ไทรเซราทอป
ไทรเซราทอปจะบอกว่างานเขาละเอียดไหมอ่ะให้ดูใกล้ๆ นี่ดูการทำสี
โหสวย
นี่ไม่ใช่งานไก่กาและเล่นะจ๊ะ
ดูตาเตออะไรก็สวยหมดเนาะ
อย่าไปสบตามันนะจ๊ะ นี่เป็นไงข้างหลังมันยังทำสีเลยอย่างดีเลย
<laughs> ตัวนี้ก็คือ
อ่าตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ตัวเอกเลย
ทีเร็
ทีเล็กนะจ๊ะ
กซ์
ต้องทีเล็กนะเออเป็นไง
หน้ายังดุเลยนะ
นี่
ดุสุดเลยตัวนี้
ใช่
อือหื
เป็นไงการทำสี
อ อืม สวย ตัวนี้ยาวประมาณแปดนิ้วฮะ
ใช่ แปดนิ้วจ้ะ เป็นไซส์แปดนิ้วนะจ๊ะ แล้วตัวเนี้ย
อืม บายตัวนี้น่ารักไดโนเสาร์คอยาวกินพืชใจีดีสุดๆ
ตัวนี้คอยาวใจด <coughs> เป็นตัวที่ถูกกินเยอะที่สุดในเรื่อง อ่า
<laughs> ตัวนี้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 
ตัวนั้นมันเส้นเลือดขอดนะจ๊ะ นี่ตัวนี้ดีกว่า
Spinosaurus
มีหนามเยอะแยะเลย หนามทิ่มตัวเองเลย
ตัวนี้
อืม
ไดโนเสาร์หนาม
อืมอืม
<laughs> ตัวนี้แปลกคือเซตนี้เป็นงานหายากนะ ใครสนใจก็จัดไปจ้า